สวัสดีค่ะ พบกับพี่รักนิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองนะคะ หรือว่านิสสัน BY รักนิสสันทางช่อง YouTube ของพี่รักนะคะ วันนี้พี่รักจะมาพูดถึงเจ้านาวาร่ารุ่นนี้นะคะนาวาร่ารุ่นนี้เป็นรุ่น E นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ วันนี้พี่รักจะมารีวิวรถสวยๆให้กับลูกค้าดูนะคะ ทางช่องทางของพี่รักนะคะ เผื่อว่าลูกค้าสนใจนะคะ เดี๋ยวลูกค้ามารับชมกันได้เลยนะคะ ว่ารถที่พี่รักรีวิวสวยๆนี้มีอุปกรณ์ชุดแต่งอะไรบ้างนะคะค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งตรงข้างหน้านะคะ เป็นการกระแทกที่เขียนคำว่า X Series นะคะ ซึ่งจะเพิ่มความสวยงามให้กับลูกค้ามากนะคะ สีดำแดงตัดกับตัวรถนะคะ แล้วก็ อักษรคำว่านาวาร่าตรงนูนๆตรงนี้นะคะ ก็เป็นสีเหลืองเพิ่มความโดดเด่นให้กับลูกค้าอีกนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้านะคะเป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็คิ้วตรงไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ เพิ่มความดุดัน แล้วก็ฝาครอบตรงรถนะคะ เป็นฝาครอบนาวาร่ามาพร้อมกับคิ้วตรงด้านหลังนะคะ ในส่วนของเรื่องยางนะคะ ยางจะเป็น สองหกห้าทับหกศูนย์ นะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ ยางลายนี้นะคะจะเป็นลายดอกไม้ แต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ว่าลูกค้าต้องการลายแม็กแบบไหนค่ะ แล้วก็ บันไดข้างนะคะ พี่รักก็ติดให้กับลูกค้าด้วย เพิ่มความสะดวกสบายขึ้นลงให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของรถเลยนะคะ ที่จะรู้กันว่าชุดแต่งชุดนี้เป็นของอะไรนะคะ ก็คือในตัวของสติกเกอร์ที่เขียนคำว่า X Series นะคะ ส่วนตรงมือจับประตูนะคะ ก็จะเป็นเบ้ามือจับที่พี่รักติดให้กับลูกค้าด้วยนะคะ กันรอยกันกระแทกมาพร้อมกับกันสาดนะคะ หนึ่งคู่นะคะ ทั้งซ้ายขวา แล้วก็ส่วนด้านบนนะคะ จะเป็นราวหลังคานะคะ ติดให้กับลูกค้าเผื่อว่าลูกค้าเดินทางต่างจังหวัดนะคะ จะนำจักรยานหรือวางของไว้ข้างบนหลังคาก็ได้นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าไปอีกแบบนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังไฟตรงนี้ก็จะมีฝาครอบด้วยนะคะ พี่รักก็ติดฝาครอบไปให้กับลูกค้าด้วย รถกระบะรุ่นนี้นะคะ รุ่น E รุ่นนี้มีกันชนท้ายมาแล้วกับตัวรถนะคะ พี่รักก็ติดชุดแต่งเข้าไปอีกนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับลูกค้า ซึ่งตัดกับสีขาวกับตัวรถนะคะ รุ่นนี้จะมีกล้องข้างหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็รถรุ่นนี้จะเป็นระบบพุชสตาร์ทนะคะ เวลาที่ลูกค้าขับ สามารถล็อกความเร็วได้ด้วยค่ะ จากตรงพวงมาลัยเป็นระบบ control cruise นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในตัวรถกันนะคะว่า พี่รักติดตั้งเบาะแบบไหนให้กับลูกค้านะคะค่ะ ด้านในตัวรถนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ พี่รักติดให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งปกติแล้วรถรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าพี่รักเพิ่มความสวยงามให้กับลูกค้าเป็นเบาะหนังดูแลรักษาก็ง่ายด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็หน้าจอของรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ เวลาอยากฟังเพลงหรือว่าอยากจะฟัง YouTube นะคะ กล้องพี่รักก็ติดทั้งกล้องหน้ากล้องหลังกล้องบันทึกให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ ลูกค้าสามารถเปิด ปิดระบบมัลติฟังก์ชันได้จากพวงมาลัยนะคะ วันนี้นะคะแคมเปญของพี่รักอ่ะจะอยู่ในท้ายคลิปนะคะ วันนี้พี่รักอยากจะมารีวิวรถสวยๆให้กับลูกค้าทางช่อง YouTube ของพี่รักนะคะ ในส่วนของเรื่องโปรโมชั่นในส่วนของค่างวดนะคะ เดี๋ยวพี่รักจะวางไว้ในท้ายคลิปนะคะ ยังไงช่องทางการติดต่อของพี่รักนะคะ ก็จะเป็น ไลน์ สองห้าห้าหก สองห้าสี่ห้า นะคะ หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม สาม แปด สี่ สอง นะคะ ช่องทาง YouTube ของพี่รักนิสสัน by รักนิสสันนะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพี่รักด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ